สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวนะเป็น high grade จากในซีรีส์ของ Gundam Build Driver Re-Rise นะครับ ตัวสีขาวนะครับก็จะเป็น Core Gundam 2 นะฮะที่เป็น G-3 Color นะครับ แล้วก็ตัวสีม่วงนะครับออกไปทางโทนน้ำเงินม่วงนะครับ ก็จะเป็น Core Gundam 2 นะฮะ Titan Color นั่นเองนะครับ ซึ่งทั้ง 2 กล่องนี้จะมาในแบบที่เป็น Core Gundam อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ ไม่มี part นะครับที่เป็นตัวประกอบ ของตัวหุ่นหรือไม่มี option ที่เป็น part อาวุธนะครับมาให้ ก็คือตัวนี้จะมาพร้อมกับโล่นะฮะแล้วก็ตัว beam spray gun นะครับ จะมีเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของ part ยานนะครับ ที่สำหรับใส่ part ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ คู่กันได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย มันมาแค่โครงนะครับ มันไม่ได้มีในส่วนของ part ที่เป็น ส่วนเสริมนะครับ ที่เป็นแขนขานะครับ พวกหัวไหล่อะไรอย่างนั้นนะครับ ไม่มีมาให้นะครับ ก็มีโล่นะครับ ครึ่งท่อนนะครับที่มาจาก Core Gundam นะครับ ที่ไม่ใช่ Core Gundam 2 นะฮะ แล้วก็จะเป็นหน้าอกชิ้นเก่านะครับ ที่มีมาให้นะครับ และสติกเกอร์นะครับที่ไม่ได้ปิดลงไปนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ทั้ง 2 แผ่นนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์นะที่ยังไม่ใช้ใช้ไปแค่การติดของดวงตาเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ด้วยราคานะครับ กล่องนี้จะอยู่ที่ 330 บาทถึง 360 บาทนะฮะก็แล้วแต่ร้านสินค้าออกมาแล้วสักพักหนึ่งนะครับผมและอย่างที่แจ้งไปนะครับ ตัวนี้ถ้าช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงของการล็อกดาวน์แล้วก็มีเวลาเหลือ อาจจะได้นำตรงนี้นะครับ มาทำอะไรเพิ่มเติม อาจจะทำสีแปะสติกเกอร์ หรืออาจจะ modify ถ้ามีวัตถุดิบที่เป็น high grade ตัวอื่นมาเสริมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็มีการสั่ง high grade มือ 2 ไป เดี๋ยวจะมีรีวิวก่อน แล้วก็อาจจะมาเอามายำรวมกันอะไรก็ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกัน อ่ะเดี๋ยวตรงนี้คือคร่าวๆนะครับ ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูนะฮะในส่วนของ ตัวจุดขยับนะครับ ลูกเล่นนะฮะของ Core Gundam 2สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบกันเลยดีกว่า ไปลุยกันเลย ในส่วนของตัว Core Gundam 2 นะครับ ทั้งสองสีนะก็จะเหมือนกันต่างกันแค่สีนะครับ ที่เขามาให้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นในส่วนของ part โล่นะครับ ซึ่ง สามารถเปลี่ยนฟอร์มยานนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ beam spray gun นะครับ นี่ อ๋อลืมบอกไปในส่วนของมือเสริมเนี่ยมันจะอยู่ใต้ฐานนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะฮะก็จะเป็นมือกำนะครับ แล้วก็จะเป็นมือแบนะครับ 1 ชิ้นนะฮะ ตามนี้ ในส่วนของจุดขยับนะครับของหัวนะฮะนี่ ก้มขึ้นลงนะครับโยกไปมา ไม่มีตัว part ชิ้นใสนะครับที่เป็นตัว beam saber มาให้นะครับแต่ว่าผมก็ หาสำรองมาใช้อยู่ตัว beam saber ที่จะใช้นะครับก็จะเป็น beam saber แบบแบนนะฮะ แบบกลมใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็จุดขยับนะครับขึ้นลงนะครับส่วนของแขนนะครับต้นแขนนะครับหมุนได้รอบนะครับ แล้วก็อันเนี้ยจะหลุดง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเกราะนะครับปิดทับอีกทีหนึ่ง ต้นขานะครับขยับได้อย่างนี้นะครับ แกนขาจะเป็นจอยเสียบนะครับไม่ได้เป็นบอลจอย เป็นจอยเสียบแบบนี้ แล้วก็ หมุนนะฮะตรงนี้ ติดดีไซน์นะครับ เข่านะครับ หนึ่งจังหวะพับได้ตามนี้นะครับ แล้วก็ ตัวกระบังเท้านะครับ แล้วก็เท้าขยับแยกออกจากกันอย่างนี้เพื่อที่ว่าตรงนี้มันจะมีรูนะฮะรูเสียบสำหรับติดเกราะนะครับแต่ว่าเกราะก็ไม่มีนะครับในส่วนของตรงนี้ไป ต่อมามาดู part ชิ้นโล่นะครับ part ชิ้นโล่เราสามารถ ถอดเข้าถอดออกโดยการดึงออกมาอย่างนี้ได้นะครับเขาจะติดตามนี้ part ชิ้นโล่นะครับเราสามารถ ดึงนะครับส่วนด้านบนออกนะครับ พลิกกลับมานะครับ หมุนติดกลับลงไป โยกชิ้นนี้ขึ้น นะครับหนึ่งจังหวะ ติดกลับไปที่แพ็คด้านหลังนะครับ นี่ ตัว beam saber เราจะขยับขึ้นก็ได้หรือขยับลงก็ได้นะครับ เมื่อติดแล้วนะครับจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะ สำหรับการเปลี่ยนฟอร์มนะฮะเป็นยานนะครับก็เปลี่ยนได้อย่างง่ายๆนะครับเรา ถอด part อาวุธนะครับแล้วก็ part โล่นะครับเราถอดออกมาก่อนนะครับ เราก็เก็บหน้าดีๆนะครับเก็บตรงนี้ ให้ดีๆ ต่อมานะครับในส่วนของขาเนี่ยเราพลิกกลับด้านมาเลย นะครับหักลงนะครับ หักลงให้เป็นระนาบแบบนี้ นี่ อีกฝั่งนะครับเช่นเดียวกันนะครับพลิกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นหักลงนะครับ ให้เป็นระนาบ แบบนี้นะครับ เก็บพับ beam saber ลงไป สวยๆหน่อยให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้ ต่อมาชิ้นโล่นะครับก็เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็เราโยกตรงนี้นะครับให้มีเดือยตรงนี้โผล่มา แล้วเราจะใช้2เดือยนี้ ติดเข้าไปที่2ตำแหน่งนะครับก็คือตรงนี้และตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปให้มันถูกตำแหน่ง เมื่อล็อกเข้าตำแหน่งเรียบร้อยนะฮะ ตัว beam spray gun นะครับ เราจะเสียบเข้าที่ตรงนี้ นี่ อันนี้คือด้านล่างนะครับ ด้านบนนะจะเป็นยานแบบนี้ นี่คือลูกเล่นนะครับของตัวยาน เป็นลูกเล่นของตัวยานนะครับ แล้วก็เป็นลูกเล่นในการเอาโล่นะครับ มาติดที่ด้านหลัง ซึ่งมันจะมีเนื้อที่สำหรับติดแพ็คเพิ่มเติมตรงนี้ได้อีกนะ เพราะว่ามีรูอยู่นะฮะ ไว้เราเอาไป modify เล่นๆกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ CORE GUNDAM 2นะฮะในส่วนของสี G3 Color นะครับ แล้วก็สี TITAN Color นะครับอ่ะประมาณนี้ ก็สำหรับลูกเล่นนะครับของ CORE GUNDAM 2นะฮะสามารถเอามาติดในส่วนของฐาน Action Base ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนที่เป็นแบบยานหรือแบบเป็นหุ่นนะครับ รูปร่างนะครับ เมื่อเอามาใส่แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ยังสามารถนำไปตัดเส้นนะครับ ให้สวยงามได้มากกว่าเดิมนะครับ หรือเพื่อนๆนะฮะอยากจะเอาไปทำสีที่มันแตกต่างกันได้มากกว่านี้นะครับ เนื่องด้วยจากราคาที่ถูกนะครับ ก็สามารถ น่าจะเป็นต้นทุนนะฮะที่น่าจะไม่แพงเกินไปสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นเอาไปทำสี เอาไปติดสติกเกอร์ หรือเอาไป modify นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่สามารถทำได้ทันทีนะครับผม โอเคครับ คร่าวๆนะครับสำหรับตัว CORE GUNDAM 2 นะฮะ G3 Color แล้วก็ CORE GUNDAM 2 TITAN Color ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ และยังไม่เคยกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไร ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม